เดี๋ยวนี้คนเราไม่รับผิดชอบไปไกลนะ ไม่รับผิดชอบไปถึงถึงอนาคตแต่จะกินดีๆปัจจุบัน ถ้าเราไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีไม่เชื่อว่านรกมีสวรรค์มีชาติก่อนมีชาติหน้ามี การไม่เชื่ออย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านถือว่าขาดทุนอย่างใหญ่หลวง บุคคลเช่นนั้นท่านถือว่าเป็นผู้ วิตินะ ปะโลโก ก้าวล่วงโลกหน้าไปเสียแล้วไม่สนใจเรื่องโลกหน้าเพราะไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมี บางทีท่านเรียกว่า วิสัทธะปะโลโกขว้างทิ้งโลกหน้าเสียแล้วไม่รับผิดชอบต่อการกระทำในวันหน้าในในอาการข้างหน้าในชีวิตหน้า วิสัทธะสมาจาโร เขาไม่รับผิดชอบไปไกลถึงขนาดนั้นเขาจะขว้างทิ้ง ทิ้ง การประพฤติสมาจาร กายเสียสมาจารวจีสมาจารมโนสมาจาร กายวาจาใจเขาจะคิดเอาแต่ได้อย่างเดียว ผิด เขา ก็จะเอาถูกเขาก็จะจะเอาขอให้แต่ได้ จึงเรียกว่าวิสัทธสมาจาโรอยากจะทำอะไรก็ทำขอให้ได้ฉันได้คนอื่นจะเดือดร้อนก็ตาม นัตถิปาปังอาการิยังคนเช่นนั้นจะไม่ทำบาปจะไม่ทำทำชั่วไม่มีกายัสสะ เพทังปรมรณาทุกติงโลกาอุปชติ เมื่อแตกกายทำลายขันไปแล้วเขาก็จะตกไปสู่วินิบาตสู่ที่ต่ำสู่นรกสู่ทุคติ แต่คนทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน เพราะเขาไม่เชื่ออย่างนี้เขาจึงคดเขาจึงโกงได้มาก เขาไม่มีศรัทธาชนิดนี้ ในบทนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตเทวะศีลสัมปันนังสัทธังกุลปุตตังอิทะ อุปนิสายาปทันติ ปุตตะธาราจพันธวาอามัจจายาติสังขาจาเยจัสสะอนุชีวโน บุตร มีคำว่าปุตตะธารานะ ธาราก็คือเมียนั่นแหละธาราธาราเมีย บุตรภรรยา ได้อาศัยบุคคลเช่นนี้นี่หมายถึงคุณลักษณะสมบัติของผู้เป็นผัว ก็ไม่หนีกันไม่หนีไกลกันฟังให้ดีนะ เมื่อกี้พูดถึงผู้ที่จะมาเป็นแม่เป็นเมียใช่ไหม ที่เราพูดว่าเมธาวินีศีลวตี เมธาวินีศีลวตีสัสสุเทวาปฏิปทาเมื่อกี้ก็พูดถึงศีลพูดถึงปัญญาพูดถึงศรัทธาอย่างเดียวกันของผู้ที่จะเป็นแม่ แต่มาถึงผู้ที่จะเป็นผัวผู้ที่จะเป็นพ่อ ก็ใช้คำว่าตเทวศีลสัมปันนัง สัทธังกุลปุตตังอิทะ อุปนิสายะปทันติอุปนิสายะแปลว่าเข้าไปอาศัยปทันติเจริญขึ้น ปุตตธาราจะพันธวาบุตรก็ดีภรรยาก็ดีได้อาศัย ผู้ที่เป็นหัวหน้าของครอบครัวอย่างเรานั้นที่เป็นผู้มีศีลมีศรัทธาอย่างนั้น เขาจะเป็นผู้เจริญงอกงามในโลกนี้ เจริญด้วยคุณธรรมด้วยคุณงามความดี ตลอดถึง ตรงนี้หนักหน่อยนะอามัจจา อามัจจาก็หมายถึงข้าราชการทั้งหมด ถ้าได้อาศัยหัวหน้า หัวหน้าที่มีศีล กัลยาณมิตรที่มีศีลที่มีศรัทธา ที่มีจาคะการเสียสละที่มีปัญญา อามัจจาคืออามาตนั้นก็จะเจริญ อามัจจาเป็นภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตว่าอามาตยา ภาษาไทยไม่แปลทับศัพท์ว่าอามาต แต่จริงๆมันแปลว่าข้าราชการทั้งหมดนั่นแหละ ข้าราชการก็จะดีถ้ามีหัวหน้าดีๆอย่างนี้ แล้วก็โยงต่อไปอีกถึงโน่น ถึงไหน เยจัสสะอนุชีวิโน บุคคลผู้ได้เข้าไปอาศัยเขาเลี้ยงชีพ ทีนี้ก็หมายถึงคนงานกรรมกรลูกจ้าง ได้ไปอาศัยทำงานพอได้เลี้ยงเลี้ยงชีพกับ กับเจ้าของบริษัทเจ้าของหน่วยงาน หัวหน้างานที่มีศีลมีธรรมอย่างนี้ เขาก็จะจะเจริญขึ้นเหมือนกันตยัสสะสีลวโตสีลัง จาคังสุจริตตานิจะ ปัสสมานานุกุพันติเยภวันติวิจักขนัง เมื่อเขาได้เห็นการประพฤติปฏิบัติความเป็นไปอันดีงามของหัวหน้าของเขา ของผัว ของพ่อ ของหัวหน้างานหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าตระกูลหัวหน้า องค์กรต่างๆมีคุณงามความดีอย่างนั้น วิจักขณะเขาเห็นชัดเจนชัดแจ้งแล้ว อิทะธัมมังจริตวานะสคังสุคติคามินัง เทวโล นันทิโตเทวโลกสมิงโมทันติกามิกามิโน เขาเห็นชัดเจนแล้วเขาจะประพฤติธรรมนั้นตาม หัวหน้าของเขาประพฤติธรรมตามผัวตามพ่อ ตามหัวหน้าหน่วยงานองค์กรต่างๆนั้นแล้วเขาเองก็จะเป็นผู้เจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นันทิโตเทวโลกสมิงโนนเขาจะไปเพลิดเพลินอยู่ในเทวโลก โมทันติกามิกามิโนจะไปชื่นชมยินดี ด้วยสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาอย่างเต็มใจบนสวงสวรรค์ นี่มาจากผลของความเกิดของความความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรอันนี้กองทุนอันหนึ่ง พอจะสรุปให้เห็นได้ว่า กองกองทุนในการพัฒนาคน แต่พระพุทธเจ้าของเราท่านพูดไว้เยอะพูดอันดีดีกว่าเหลือกินจริงๆแล้วมีตั้งเจ็ดอัน ขอฝากท่านทั้งหลายแล้วไปไปคิดเอาเองไปพิจารณาเอาเองถ้าเวลามีพอ หนึ่ง ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรสร้างสังคมกัลยาณมิตรให้เกิดขึ้นให้พ่อ แม่มีศีลมีธรรมพร้อมเพียงกันต่อไป เราอย่าอยากให้แต่ลูกดีอย่าอยากให้แต่เด็กดีแต่ผู้ใหญ่ไม่ดีมันจะดีได้ยังไงเด็กๆพ่อแม่ไม่ดีลูกเต้าจะดีได้อย่างไร ครูบาอาจารย์ไม่ดีจะให้ลูกศิษย์ลูกหาดีได้อย่างไร มันต้องเอาขั้วใหญ่ซะก่อน เมื่อไรจะไป ไปปิดเอาผลไม้ไปปิดเอาทีละลูกมันก็ได้ทีละลูกอันนี้งัดมาทั้งทวายเลย ว่า ภาษาลาวว่า ตัดมาเบิดพวงเลยมาแขกมาผ่าเบิดเบิดแซงเลย ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าตัดมาทั้งทวายมาเลยหิ้วมาเป็นพวงเลย ต้องพัฒนาหัวหน้าใหญ่มาก่อนเดี๋ยวนี้อยากจะให้ลูกดีอยากจะให้เด็กดีเด็กติดยาเสพติด ไม่เชื่อฟังบอกยังไงไม่ฟังพ่อแม่ก็พามันเสพมาก่อน ตัวนี้สำคัญมากเมื่อมันดาดือไปทั่วทั้งแผ่นดินทั้งสังคมแล้วมันก็ติดได้ง่ายๆ ปัญหาใหญ่เดี๋ยวนี้ปัญหาผู้ใหญ่คอร์รัปชัน เด็ก เสพยาเสพติดเพราะมันขาดทุนอันนี้แหละ ประเทศชาติไม่สามารถจะสร้างทุนอันนี้ขึ้นมา ไม่สร้างกัลยาณชนขึ้นมาตอนนี้ต้องมารื้อฟื้นใหม่ สร้างบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่งามแก่สังคมขึ้นมามากๆตั้งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อไปถึงพระสงฆ์องค์เจ้า เดี๋ยวนี้ถ้าจะว่าไปพระสงฆ์ก็ยังไม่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 เพียงพอที่จะเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมให้ อันนี้จะต้องหนักหน่อยนะแต่ไม่ไม่เหลือวิสัย ถ้าเราเชื่อตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดตาม ท่านบอกว่ากองทุนอันดีงามแห่งชีวิตที่ดีงามทั้งหมดเริ่มต้นที่กัลยาณมิตร สอง ศีลสัมปทา อันนี้เป็นเรื่องของตัวตัวบุคคล กัลยาณมิตรเป็นเป็นเรื่องของของการที่จะต้องสร้างสภาพแวดล้อมสภาพเป็นอยู่สภาพชุมชน และตัวปัจเจกชน จะต้องมีศีล ถึงพร้อมด้วยพฤติกรรมอันดีงามฝึกหัดพัฒนาตนเองไปเรื่อย เป็นนั้นว่า เราจะต้องฝึกหัดพัฒนาตนเองไปเรื่อยมีศีล สองแล้วนะสาม ฉันทะ ฉันทะสัมปทา มีความพอใจฝักใฝ่ในกุศลธรรม มุ่งมั่นพัฒนาการที่จะสร้างสรรค์ตนเองให้ดีให้งามให้สังคมดีงามไปได้ อันนี้เป็นตัวที่สาม ตัวที่สี่ มีทุนทุนกองทุนที่สี่ คำนี้แปลกๆภาษาบาลีว่าอัตตสัมปทา ถ้าแปลตามศัพท์ตามคำ จะได้คำว่า ถึงพร้อมด้วยตน จริงๆแล้วเราก็มีตนอยู่ทุกคนจะมาทำไมจะไม่ถึงพร้อม ท่านมหาทั้งหลายก็คงจะงง อัตตสัมปทา ถึงพร้อมด้วยตนจริงๆนั้นมันมันไม่ได้หมายความเพียงเท่านี้ ตนอยู่แต่หมายถึงศักยภาพของตน มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง เอาอีกละ ศักยภาพนี่ก็ สับสนอีกแล้ว มันเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าความสามารถที่มีในตัว ศักยภาพเราจะท้อแท้ว่าเราจะทำดีไม่ได้ ภาษาบาลีว่าสักขิ ภาษาสันสกฤตสันสกฤตว่าสักกยะ ศักยภาพ มันก็เลยสับสนหน่อยอัตตสัมปทามนุษย์เราเป็นสัตว์พิเศษ คำว่าพิเศษ ก็จะหลงตัวเป็นผู้ดีผู้ประเสริฐพิเศษนั่นแปลว่า ไม่เหมือนทั่วๆไป จึงบอกว่าสัตว์ มนุษย์เป็นสัตว์พิเศษ มันมันแปลกกว่าสัตว์อื่นๆ พิ มาจากบาลีว่าวิแปลว่าแปลกพวก มาถึงเมืองไทย เสียงบาลีชมพูทวีป สันสกฤตชมพูทวีป มันจะมาเป็น เป็นพิ จากวะจะเป็นพระ วิ เป็นพิ พิแปลว่าแปลกพวก เสสะแปลว่าส่วนที่เหลือ เป็นภาษาลาวว่าบ่คือมู สัตว์บ่คือมู สัตว์ที่ต้องพัฒนาได้ไม่มีขีดจำกัด พระพุทธเจ้าเราพระองค์จึงทรงตรัสว่าอัตตสัมปทา ถึงพร้อมด้วยตน ตนในที่นี้ก็หมายถึงความสามารถของตนนั่นแหละ ภาษาสันสกฤตว่าสักกะยะ บาลีว่าสักขิ ภาษาฝรั่งหน่อยเขาจะใช้คำว่า full potential เต็มศักยภาพเต็มความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน มนุษย์เมื่อเมื่อเมื่อไม่ท้อแท้เลยสามารถพัฒนาตนเองได้ จากคนธรรมดาจนให้เทวดาฟ้าดินให้พวกพรหมพวกมารทั้งหลายได้กราบไปไว้ อันนี้ก็เป็นกองทุนอันหนึ่ง เมืองไทยเราค่อนข้างจะ ขาดทุนพวกนี้ มักจะท้อถอย ไม่ใฝ่รู้ไม่สู้ยาก พวกฝรั่งเขาเขามีตัวนี้มาก เขาจะรู้อะไรนิดเดียวเขาเดินสุดล้าฟาดฟ้าเขียว เพื่อให้ไปไปพบสิ่งที่เขาปรารถนาไปถึงจุดที่เขาใฝ่ฝัน เขาเรียกว่า frontier Go West Young Man เป็นคำสอนของปู่ย่าตายายของฝรั่งทั้งหมด มันบอกลูกบอกหลานมันอย่างนั้นไปสุดๆลุยไปสุดๆจะแปลว่าอย่างนี้ ไปสุด พรมแดนไปเลย อันนี้ท่านใช้คำว่าอัตตสัมปทาถึงพร้อม ด้วยตนมุ่งมั่นเต็มศักยภาพในการพัฒนาตน อันนี้ก็เป็นส่วนของบุคคล และอัน อันที่ อันที่สี่ มาส่วนที่ห้ากองทุนที่ห้า ทิฏฐิ สัมปทา ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิถึงพร้อมด้วยความเห็น รู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แนวความคิดของตนเอง สู่แนวความคิดของผู้อื่นอันมันเป็นประโยชน์ พูดให้เต็มศัพท์หน่อยท่านจะใช้คำว่า อัฏฐจินตาวสานุคา รู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของตนเองสู่แนวความคิดของผู้อื่นถ้าหากมันจะเป็นประโยชน์ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงได้ นี่กองทุนที่ห้า กองทุนที่หก อัปมาทสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทตื่นตัวปลุกปลุกใจให้ตื่นตัวกระตือรือร้นอยู่ตลอดการที่จะพัฒนาตน กองทุนสุดท้ายที่เจ็ด คนไทยขาดแคลน โยนิโสมนสิการสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้คิดเป็น คิดให้มีระบบคิดมีระเบียบ คิดให้มีเหตุคิดให้มีผลคิดให้ถูกวิธีคิดให้มีระเบียบ คิดให้เป็นเหตุเป็นผลคิดปลุกเร้าคุณงามความดีกุศลทำให้เกิดขึ้น สรุปความแล้วกองทุนอันนี้ เจ็ดกอง ประเทศไทยเราขาดทุนอันนี้แต่ก่อนมันเคยมี จึงทำให้ประชาชนขาดธรรมนำไปสู่วิกฤตการณ์ต่างๆนานา อยากจะให้ปลุกเราที่สุดก็คือกองทุนกองแรกกัลยาณมิตรสร้างมันเกิดมีในสังคมขึ้นมาวันนี้สมควรแก่เวลา เวลาเราก็หมด พร้อมกับสุขภาพก็ร่อแร่เต็มที่แล้วขอความสุขสวัสดีความเจริญงอกงามในอริยะยธรรม กองทุนอริยวัฒนาจงเพิ่มพูนขึ้นมาในสังคมในบ้านเมืองของเรา ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญวันเวลาผ่านไป ชั้นแห่งวัยก็ละเราเราไปโดยลำดับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอิทังพยังมรเนเปขมาโน เมื่อมองเห็นภัยคือความตายอยู่เบื้องหน้านี้แล้ว ปุญญานิกยิราถสุขาวหานิจงสั่งสมซึ่งคุณงามความดีอันจะนำความสุขมาให้ นี้เป็นภาษีของเทวดา พระพุทธเจ้าสวนขึ้นไปอีกคำหนึ่งน่าคิดมากไม่ไพเราะสำหรับพวกเรา ท่านบอกว่าอิทังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชเหสันติเปโค เมื่อมองเห็นภัยคือความตายมีอยู่เฉพาะหน้านี้แล้วจากกาลเวลาที่มันผันผ่านไป จง คายเหยื่อในโลกเสียวิ่งสู่สันติเถิด คำนี้ไม่ค่อยไพเราะ ไม่น่าสนุกสำหรับพวกเราที่กำลังจมโลกอยู่ คำว่าเหยื่อของท่านที่ว่าโลกามิสังปัจเหสันติเปโข พูดให้ฟังสักหน่อยก็ดีนะถึงแม้จะไม่ไพเราะไม่น่าสนุกสนาน โลกามิตเหยื่อในโลก เหยื่อคืออะไร คืออารมณ์ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ที่เราชอบใจที่เราชื่นชอบที่เราลุ่มหลงอยู่ อันนั้นนะคือเหยื่อเหยื่อในโลก เหยื่อนั้นไม่ใช่อาหารนะคือเหยื่อ ให้คายเสียถ้ามองเห็นประโยชน์ มองเห็นโทษแห่งชีวิตที่ความตายตามไล่ต้อนมา อย่างที่ตะวันนี้ เราได้ทราบกันดีว่า เขาตั้งชื่อว่าเป็นยุค โลกาภิวัตน์ ถ้าโลกาภิวัตน์ในทางพระท่านจะเรียกว่ากิเลสาภิวัตน์ กิเลสเจริญแพร่ขยายกระจายทั่วถึงกัน ทุกหย่อมย่านแผ่นดินในโลกนี้ เตกิเลเสหาภิวัตตันตา อวิสันติพหุทนัง กิเลสทั้งหลายมีกำลังกล้ากำลังครอบงำมนุษย์ทั้งหลายอยู่ทั้งหมดในโลกนี้ นาลากิเลสวัตถุสุ มนุษย์ทั้งหลายตกอยู่ในอำนาจแห่งวัตถุนิยม คำนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเอาเอง พูดตามที่ท่านพูดมาท่านบอกว่านาลากิเลสวัตถุสุ ยังมีอีกคำหนึ่งตามมาว่าสยังคาเหวะโคสิเต น่ากลัวมาก นี่มันมาตรงกับยุคที่เรียกว่า information age คือยุคข่าวสารข้อมูล ที่ภาษาบาลีท่านพูดมาเมื่อกี้นี่ว่าสยังคาเหวะโคสิเตสยังแปลว่าตกอยู่ในอำนาจ ความจริงมันจะมาจากคำเต็มๆว่าสสังคาเมวะ โคสิเต ตกอยู่ในอำนาจแห่งสงครามโฆษณายุคข่าวสารข้อมูล เมื่อคนทั้งหลายลุ่มหลงวัตถุ นารากิเลสวัตถุสุ ผู้คนทั้งหลายตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของวัตถุกิเลส กิเลสวัตถุมุ่งมั่นที่วัตถุอย่างเดียวเพื่อเหยื่อที่เรียกว่าโลกามิสัง หลังจากนั้นก็จะหัวหกก้นขวิด ดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหา ปากกาตีนทิพย์ท่านใช้คำว่า เตนะเตนะวิทาวิตา วิ่งผ่านไปมาอยู่กับอำนาจแห่งความอยากนั้นความ